สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมทุกๆท่านครับผม วันนี้ผมมีมาให้ ห้า คู่อย่างเช่นเคย ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมกันด้วยนะครับ ส่วนใครครับที่อยากจะเข้าบ้านเขียวครับ สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ตอนนี้ผมกำลังจัดกิจกรรม แจกเสื้อกีฬาพรีเมียม กระเป๋า นาฬิกา ลำโพง และกิจกรรมอีกมากมายครับใครสนใจครับสามารถเข้ามาร่วมสนุกกิจกรรมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับ เป็นบอลโลกรอบคัดเลือกครับ โซนเอเชียรอบที่สามครับ คู่ระหว่างทางด้านออสเตรเลียครับ อันดับที่ ยี่สิบห้า ของโลกครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านจีนครับ อันดับ เก้าสิบเอ็ด ของโลก คู่นี้เตะกันตอน สี่โมงสิบนาทีครับ ที่สนามแอนดิเลสโอวันครับ แฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านครับ ลบสองลูก คู่นี้เคยเจอกันมา สี่ เกมครับ ออสเตรเลียครับ ชนะสองครับจีนชนะหนึ่ง เสมอกันไปหนึ่งเกมครับ เกมล่าสุดครับ เป็นบอลโลกรอบคัดเลือกกลุ่ม บี ครับ ไปเสมอกันที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ ในบ้านของจีน ตารางคะแนนล่าสุดครับ ออสเตรเลียครับ แข่งสองครับ เสมอหนึ่ง แพ้หนึ่ง ยังไม่ชนะใครเลย อยู่ที่ห้าของกลุ่ม ซี ส่วนทางด้านจีนครับ แข่งไปสองครับ แพ้สองเลย ยังไม่ชนะใครเช่นกันครับ อยู่ที่หกของทางด้านกลุ่ม ซี วันนี้ครับ ออสเตรเลียครับ มาในแผน สี่ สี่ สอง ครับ มีมิเชลดุคครับ แล้วก็เนสตอรี่ครับ ยืนเป็นคู่หน้าคอยช่วยกันจบสกอร์ ส่วนทางด้านจีนครับ มาในแผน สี่ สี่ สอง เช่นกันครับ มีเหลยหูครับ กับคอนเซกาครับ ยืนคู่หน้าครับ เป็นตัวความหวังของทางด้านจีน ห้า นัดล่าสุดของทางด้านออสเตรเลียครับ ชนะสาม แพ้หนึ่ง เสมอหนึ่ง นัดล่าสุดครับ ออกไปเยือนอินโดนีเซียครับ เสมอมาที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนทางด้านทีมเยือน ห้า นัดล่าสุดครับ ชนะหนึ่ง เสมอหนึ่ง แพ้ไปสามเลย นัดล่าสุดครับ เปิดบ้านแพ้ซาอุมาที่สองประตูต่อหนึ่ง จีนชุดนี้ครับ ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ครับ ต่างกับทางด้านออสเตรเลียครับ ถึงจะไม่มีตัวเล่นในลีกใหญ่ๆมากเท่าไหร่นะครับ แต่ชุดนี้เล่นเป็นระบบทีมผมเลยมองว่าครับวันนี้ออสเตรเลียครับชนะได้ไม่ยากครับ แต่ต้องมาดูกันครับว่าลูกแรกเนี่ยมาเร็วแค่ไหน แต่ผมก็ยังเชื่อใจออสเตรเลียอยู่ดีครับ สกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ สามศูนย์ หรือไม่ก็ สี่หนึ่ง คู่ที่สองครับเป็นทางด้านซาอุอาระเบียครับ อันดับที่ ห้าสิบหก ของโลกครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านญี่ปุ่นครับ อันดับ สิบหก ของโลก คู่นี้เตะกันตอน สี่โมงสิบนาทีครับ แฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเยือนครับ ลบ ศูนย์จุดห้า ครับคู่นี้เคยเจอกันมา ห้า เกมครับ ซาอุชนะ สอง ญี่ปุ่นชนะ สาม นัดล่าสุดครับ ซาอุออกไปแพ้ครับ ทางญี่ปุ่นมา สอง ประตูต่อศูนย์ ชุดนี้บอกเลยว่าเล่นดีและทีมเวิร์กสูงครับ ตารางคะแนนล่าสุดครับ ซาอุครับ แข่ง สอง ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ได้ สาม เสีย สอง อยู่อันดับ สอง ของทางด้านกลุ่ม ซี ส่วนทางด้านญี่ปุ่นครับแข่งสองชนะสองได้สิบสองไม่เสียประตูเลยอยู่อันดับหนึ่งของกลุ่ม C วันนี้ครับซาอุอาระเบียครับมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่งครับมีอันภูไลคานครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีอันดาวซารีครับกับอับดุลฮามิดครับยืนเป็นตัวทำเกมครับซ้ายขวาส่วนทางด้านญี่ปุ่นครับมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่งมีหน้าเป้าครับเป็นนูเวเดะครับแล้วก็สามประสานแดนกลางครับมีเอนโดมิโตมะคุโบะถือว่าเป็นแนวรุกที่ที่สุดในเอเชียตอนนี้ครับห้านัดล่าสุดของด้านซาอุครับชนะสองแพ้หนึ่งเสมอสองครับนัดล่าสุดครับออกไปเยือนทางด้านจีนครับชนะมาได้สองประตูต่อหนึ่งส่วนทางด้านทีมเยือนครับห้านัดล่าสุดครับชนะห้ายังไม่แพ้ใครเลยและห้านัดล่าสุดครับฟอร์มดีมากครับ และจบสกอร์ได้ทุกตำแหน่งสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ สองศูนย์ หรือไม่ก็ สามศูนย์ คู่ที่สามครับมองไปที่ศึกยูฟ่าเนชั่นลีกครับคู่ระหว่างทางด้านอิตาลีอันดับสิบของโลกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านเบลเยียมครับอันดับหกของโลกคู่นี้ครับเตะกันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้าครับที่สนามโอลิมปิกในเมืองอิตาลีครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านครับต่อปอปาตากลมคู่นี้เคยเจอกันมาสี่เกมครับอิตาลีชนะสามครับเบลเยียมชนะหนึ่งนัดล่าสุดครับอิตาลีเปิดบ้านเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้เจอกันทีไรมันทุกนัดครับผมตารางคะแนนล่าสุดครับอิตาลีครับแข่งสองชนะสองได้ห้าเสียสองอยู่อันดับหนึ่งของกลุ่ม เอ ส่วนทางด้านเบลเยียมครับแข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่งได้สามเสียสามอยู่อันดับสามของกลุ่ม เอ วันนี้ครับอิตาลีครับมาในแผน สาม ห้า สอง ครับมีมอยคีนครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมิโตนาลีกับลินซี่ครับคุมแดนกลางครับแล้วก็มีโดลาลูม่าครับเป็นประตูส่วนทางด้านเบลเยียมครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีโอลิมเกียครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีเดอะบอยแล้วก็โดกูครับโดเด้ครับคุมแดนกลางห้านัดล่าสุดของด้านอิตาลีครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งนัดล่าสุดครับออกไปเยือนอิสราเอลครับชนะมาสองประตูต่อหนึ่งผมว่าอิตาลีชุดนี้ยังไม่ค่อยคมเท่าไหร่ครับส่วนในด้านห้านัดล่าสุดของทางด้านเบลเยียมครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งครับนัดล่าสุดครับออกไปเยือนทางด้านฝรั่งเศสครับแพ้มาสองประตูต่อศูนย์ที่ผมดูแล้วครับเบลเยียมชุดนี้ครับยังขาดตัวจบสกอร์ครับต่อให้มีเดอะบอยเป็นตัวปั้นเกมก็จริงครับแต่ตัวจบสกอร์เนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่สกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ สองหนึ่ง หรือไม่ก็ สองสอง คู่ที่สี่ครับเป็นทางด้านอังกฤษครับอันดับที่สี่ของโลกครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านกรีซครับอันดับที่สี่สิบแปดของโลกครับคู่นี้เตะกันตอนตีหนึ่งสิบห้าครับที่สนามเวมบลีย์ครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านครับลบ หนึ่งจุดห้าคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับตารางคะแนนล่าสุดครับอังกฤษแข่งสองครับชนะสองได้สี่ไม่เสียประตูเลยอยู่อันที่สองของกลุ่ม บี ส่วนทางด้านกรีซครับแข่งสองชนะสองได้ห้าไม่เสียประตูเช่นกันครับอยู่ที่หนึ่งของกลุ่ม บี วันนี้ครับอังกฤษมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีแฮร์รี่เคนครับยืนเป็นหน้าเป้าครับมีโกดอยกิลลิตซาก้าเป็นสามแนวรุกครับแล้วก็พิกฟอร์ดเป็นประตูส่วนทางด้านกรีซครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับคอยตั้งรับและรอสวนกลับอย่างแน่นอนห้านัดล่าสุดของด้านอังกฤษครับชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งครับนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะฟินแลนด์ไปได้ที่สองประตูต่อศูนย์ครับฟอร์มดีครับแต่โค้ชครับยังใช้ของที่มีในมือไม่เป็น ส่วนทางด้านห้านัดล่าสุดของด้านกรีซครับชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนัดล่าสุดครับออกไปเยือนไอร์แลนด์ครับเอาชนะมาได้สองประตูต่อศูนย์ฟอร์มดูสามนัดล่าสุดครับยังไม่เสียประตูเลยแต่วันนี้ครับต้องมาเจออังกฤษครับที่ชื่อชั้นดีกว่าครับแล้วก็ชื่อนักเตะเหนือกว่าเยอะครับมองว่าวันนี้ครับอังกฤษเก็บชัยชนะได้แน่นอนครับแต่ไม่น่าจะขาด สกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ สองหนึ่ง หรือไม่ก็ สามสอง คู่สุดท้ายครับมองไปที่บอลโลกโซนแอฟริกาใต้ครับคู่ระหว่างทางด้านชิลีครับอันดับ สี่สิบเก้า ของโลกครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านบราซิลครับอันดับห้าของโลกคู่นี้เตะกันตอน เจ็ดโมงตรงครับที่สนามฮูริโอมาติเนสปาเรโมครับแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเยือนครับลบ หนึ่งจุดห้า ห้า นัดล่าสุดการเจอกันครับชิลีชนะหนึ่งครับบราซิลชนะสี่นัดล่าสุดครับบราซิลเปิดบ้านเอาชนะไปได้สี่ประตูต่อศูนย์และสี่นัดล่าสุดครับชนะแบบไม่เสียประตูเลยแม้แต่ประตูเดียวครับตารางคะแนนล่าสุดครับชิลีแข่งแปดนัดครับได้สี่เสียสิบสองอยู่อันดับเก้าของตารางส่วนทางด้านบราซิลครับแข่งแปดนัดครับได้เก้าเสียแปดอยู่อันดับห้าของตารางวันนี้ครับชิลีครับมาในแผน สี่ สาม สาม ครับรอตั้งรับและรอสวนกลับส่วนทางด้านบราซิลครับมาในแผน สี่ สาม สาม เช่นกันครับมีสามประสานครับอย่างเวเนซิอุสครับโรดิโกเอมลิกครับคอยช่วยกันประสานเกมแนวหน้าครับเพื่อทำประตูห้านัดล่าสุดของด้านชิลีครับแพ้สามเสมอสองนัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้โบลิเวียไปสองประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางด้านบราซิลครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนัดล่าสุดออกไปเยือนปารากวัยครับแพ้มาที่หนึ่งประตูต่อศูนย์คู่นี้ดูแล้วน่าจะไม่ผิดคาดครับสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ สองศูนย์ หรือไม่ก็ สามศูนย์ สรุปห้าตัวชัวร์จริงวันนี้ครับคู่แรกให้ไปทางด้านออสเตรเลียครับและกำแพงสูง สามจุดห้า คู่ที่สองครับให้ไปทางด้านญี่ปุ่นครับและกำแพงสูง สองจุดห้า คู่ที่สามครับให้ไปทางด้านเบลเยียมกำแพงต่ำ สองจุดห้า คู่ที่สี่ครับให้ไปทางด้านอังกฤษครับกำแพงสูงสามลูก คู่สุดท้ายครับไปทางด้านบราซิลได้เลยครับส่วนใครที่อยากจะได้มากกว่าหน้าช่องหรือว่าอยากได้ตัว วี ไอ พี จิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับก่อนจากกันครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ให้กับทีมงานทีเด็ดฟุตบอลบายเฮียปั้นทันเกมด้วยนะครับขอบคุณครับ